ของคุณ
ฉันอยากจะจองแต่กลัวห้องหัวใจจะสกปรกรกเกินไปเต็มด้วยอยากใยคราบฝุ่น พอมองให้หรือตรวจดูตึกหัวใจคุณอย่าปิดรอยอยากใยคราบฝุ่นหัวใจคุณรกรุงรัง พอตึกหัวใจนี่กี่รายแล้วที่มาจองกี่สิบกี่ร้อยแล้วล่ะเจ้าของยังเที่ยวมาร้องว่าหัวใจว่างไม่มีวันพอเที่ยวมาขุดบ่อดักลุมพลางหากหญิงใดพลาดพลั้ง มีหวังต้องกินน้ำตา ถ้าหากจะจองขอมองดูให้มันเหมาะถ้าใจเคยร้าวเคยดอไม่เหมาะต้องขออำลา จองไว้ทำไม ตึกใจที่ไรคุณค่ามากเล่มากเหลี่ยมเจ้ามารยาจึงยอมเป็นข้าไม่ขอใช้สอย แถมเงินมาวางฉันจะไม่พลั้งเพลอตนขึ้นจองตึกใจของคนฉันกลัวไม่พ้นหยาบย่อย เพราะในตึกใจน่ะมีคุณนายนับร้อยยังแอบโน่นนิดเที่ยวปิดนี่หน่อยเจ้าของเป็นร้อยฉันไม่อยากจอง
ศิลป์สโมสรวันนี้ค่ะอยู่กับเรื่องราวของเพลงแก้นะคะช่วงที่แล้วค่ะเราปิดไปด้วยเพลงหัวใจผมว่างนะคะแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้แอบนึกนิดนึงว่าเอ๊ะนึกออกหรือเปล่าว่าเพลงที่มาแก้คือเพลงอะไรเพลงนี้แหละค่ะจ้างก็ไม่จองนะคะโดยคุณเรียมดาราน้อยซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเพลงของคุณเรียมที่มีชื่อเสียงมากทีเดียว
ครับเพราะว่าในยุคนั้นถ้ามีลูกศิษย์เป็นนักร้องหญิงครูสุรพลก็จะให้สร้างชื่อเสียงด้วยการร้องเพลงแก้สุรพลก่อน
นะคะ อ๋อ
แล้วจึงมาร้องเพลงซึ่งเป็นเพลงส่วนตัว เรียมดาราน้อยก็ดังด้วยเพลงส่วนตัวเองคือ
ค่ะ
ที่รักเรารักกันไม่ได้ ครับเป็นเพลงที่สร้างชื่อครับ
อืม ค่ะคุณเรียมดาราน้อยนี่ก็คือลูกศิษย์ครูสุรพลด้วย
ครับครับมาอยู่ที่หลังรุ่นหลังๆรุ่นแรกๆก็มีคุณภาวนาชบาไพรกุหลาบดำหนามคมรุ่นนั้นเป็นรุ่นแรกครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งถือว่าเพลงหัวใจผมว่างนี่ดังมากๆเลย
ดังครับ
แล้วก็จนถึงปัจจุบันก็ยัง
แต่ทีนี้เรียมดาราน้อยก็ใจดำนะบอกว่าจ้างก็ไม่จองที่จริงคำว่าครูสุรพลก็บอกหัวใจผมว่างมันว่างจริงๆนะ
ค่ะ
ไม่ใช่หัวใจผมว่างเฉยๆนะ
อ่าฮะ
หัวใจผมว่างหรือว่างแล้ว
แปลว่า
ว่าง
ว่างสนิทเลยว่างมากเลย
ใช่ สำเนียงออกมานี่รู้ว่าว่างจริงๆก็ยัง
อ่าฮะ ว่างเปล่าเลย
จ้างก็ไม่จองอีกด้วย
อือหือ นี่นะคะ แต่ว่าครูสุรพลนี่ก็ถือว่าท่านมีความสามารถมากจริงๆเพราะว่าคือท่านก็เลือกด้วยว่าใครที่จะมาร้องแก้เพลงนี้แล้วเหมาะ
ครับเพลงแนวไหนครับอย่างเพลงแฟซี่ไอลือเจกนั่งเป็นภาษาจีนก็เอาคุณปัทมาณเวียงฟ้าซึ่งเป็นอมวยเนี่ยพูดภาษาจีนได้มาร้องแก้
อ๋อ ค่ะ
ครับมันก็จะเข้าแนวของใครของมันมาเถอะ ครับ
แล้วก็มีความคิดในวิธีแก้ที่แบบ ค่อนข้างแบบดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนกันนะคะ
คมคายด้วยครับคือพ่อส่วนมากเพลงของสุรพลเป็นเพลงที่มักจะจิกต่อว่าผู้หญิง
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ต่อว่าให้รุนแรงนะต่อว่าน่ารัก
ค่ะ ค่ะหยิกแก้มหยอก
ว่าผู้หญิงหยิกแกมหยอกผู้หญิงเขาก็ไม่โกรธ
ค่ะ
แต่เวลาโต้ก็ต้องโต้ให้หนักๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะคือทีนี้ผู้หญิงก็เลยบอกว่าโถเธอจะหัวใจว่างฉันมาจ้างฉันก็ไม่จองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> จิกคืนมั่ง
ก็ต้องมีแบบว่าอารมณ์ <laughs> อารมณ์เอาคืน
<laughs> ใช่ครับ
นะคะถึงจะสะใจแฟนเพลงใช่ไหมคะครู
ก็เพลง ของสุรพลเป็นเพลงสนุกใช่ไหมฮะเป็นเพลงรำวงก็ต้องเล่นแบบสนุกสนุกอย่างเพลงของไพวันมือกระตู้นี้เป็นเพลงรักหวาน
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ
ของศรีก็ต้องตอบด้วยความหวานอ่อนช้อยไปด้วยอย่างนี้ครับ
อืมก็อยู่ที่ว่า ต่างคู่
เพลงเพลงต้นมายังไงครับ
นะ อ่าฮะ
ใช่
ก็เป็นแลกกันคนละหมัด
ครับ
มาแบบไหนก็ตอบไป
ใช่ครับ
แบบนั้นนะคะ
ฮุกซ้ายอัปเปอร์คัตขวาอะไรอย่างนี้
<laughs> ต้องดูว่าใช้แท็กติกไหนนะต้องแก้ด้วยแท็กติกนั้น
เออ footwork กันด้วยนะครับใช่ครับ
<laughs> ค่ะ ทีนี้นะคะที่ครูบอกตั้งแต่ช่วงที่แล้วก็คือว่าแต่ถ้าพูดถึงนักร้องหญิงที่มีผลงานเพลงแก้มากที่สุดนะคะก็คือคุณผ่องศรีวรนุชที่ครูให้ฉายาว่าแม่ย่านางวงการเพลงลูกทุ่งใช่ไหมคะ
วงการลูกทุ่งครับ ครับ
ซึ่งบอกว่าแก้เพลงเนี่ยตั้งแต่ยุคเดียวกันจนมาถึงยุครุ่นลูกเลย
ครับ บางทีก็เป็นเพลงยุครุ่นพี่ด้วยนะผ่องศรีเคยร้องแก้ครูเบญจมินทร์อย่างนี้ก็เคยมีร้องแก้สมยศมันเป็นรุ่นพี่เลยนะมาจนถึงรุ่นลูกแหละครับรุ่นสอนชัยเมฆวิเชียรเนี่ยรุ่นสายันสัญญาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถือว่ารุ่นลูกเลย
โอ้คุณผ่องศรีวรนุชเคยร้องแก้กับนักร้องท่านนี้ไว้ด้วยนะคะราชาเพลงลูกทุ่งคุณสายันสัญญานะคะคุณสายัน
ครับ ครับหลายเพลงด้วยนะ
เหรอคะนอกจากกินข้าวกับอะไรแล้วมีเพลงอื่นด้วย
ครับ กินข้าวกับน้ำพริกนี่แหละครับ
อ๋อค่ะไปฟังเพลงนี้กันค่ะกินข้าวกับอะไรโดยคุณสายันสัญญาค่ะ
นี่แหละครับ
บอกนิดเถิดนะคนดี บอกพี่สักคำงามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไรถึงได้น่ารักสวยนักสวยดังนางฟ้า อยากจะปากรักหนักหนา รักเจ้าได้ไหม ปากคอขานคิ้วจิ้มลิ้ม ริมดังนางฟ้า ยามเธอจะไม้ชายตา นึกประมาณในใจ มีแฟนหรือยัง คนดี บอกพี่สักคำใครเป็นคู่ควงประจำโชคดีเหนือใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาบุญขอเป็นคู่ควง
แหมอันนี้เนี่ยครูขาพอครูบอกนะคะว่าคุณสายันนะคะร้องเพลงแล้วก็มีคุณผ่องศรีมาร้องแก้
ครับ
เข้ายุคนี้เลยนะคะครูเป็นยุคแบบว่าผู้หญิงอายุเยอะหน่อยแล้วก็
ครับก็เป็นยุค ใช่ครับ
ผู้ชายอายุน้อยกว่า
ครับ
นะคะ
ใช่ผู้หญิงอายุเยอะหน่อยก็ต้องทานข้าวกับที่มันเป็นของไทยๆเอาอาหารไทยกับข้าวไทย
ก็ต้องกินข้าวกับน้ำพริก
น้ำพริกครับ
ค่ะอย่างนี้ไม่ถือว่าปีนเกลียวเหรอคะครูนักร้องรุ่นน้องกว่าแล้วก็ร้องกับนักร้องรุ่นใหญ่
ก็เนี่ยถึงว่าของผ่องศรีวรนุชเนี่ยถือว่าเป็นราชินีเพลงแก้เพราะว่าเขาจะร้องเพลงในอารมณ์อะไรก็แล้วแต่เสียงเดิมเขาเนี่ยก็ยังเสียงเป็นสาวอยู่
ค่ะ อื
ทั้งที่ตัวเขาเนี่ย
ม
แต่ว่าเนื้อเพลงก็ยังเป็นอารมณ์ของเด็กวัยรุ่นอยู่นะฟังเนี่ยโตกับวัยรุ่นก็กลายเป็นวัยรุ่นไปด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
ไปฟังกันนะคะจากที่ถามว่ากินข้าวกับอะไร
ครับ
กินข้าวกับน้ำพริกจ้ะ
ดูรึมาถามจูจี ผู้สีเกินใคร เจ้าชู้บ้านไกลใส่แก่ ทำมาแลตาปรอยปากหวานจริงพอรูปหล่อ จะมาขอสัมพันธ์เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ ดูมาทำสำอ้อย กินข้าวน้ำพริกสิจ้า ถึงได้ตาได้สวยบ้านน้องใจร่ำใจรวยมีแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดง ทำลงอาบน้ำตามคลองน้ำในคลองหน้าลอยไม่เคยเติม
ฟังกี่ทีก็ต้องอมยิ้มนะคะแล้วก็ต้องมีแบบโยกตามไปด้วยนะคะครู
ครับเป็นจังหวะกัวลาช่าด้วยนะครับอันนี้ครับ
ถามครูไปแล้วว่านักร้องหญิงที่ร้องเพลงแก้นักร้องชายมากที่สุดนะคะคือคุณผ่องศรีวรนุชแล้วฝ่ายชายมีไหมคะมีใครที่ร้องแก้ฝ่ายหญิงมากที่สุดบ้างไหม
นักร้องชายที่ร้องเพลงแก้ฝ่ายหญิงมากที่สุดไม่มีถัวเฉลี่ยกันไปแต่ถ้าเป็นนักร้องชายที่มีผู้หญิงร้องแก้มากที่สุดก็คือสุรพลสวัสดิ์เจริญนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ลูกศิษย์ ของท่านก็ร้องแก้ท่านแทบทุกเพลง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้นะคะครูบอกว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยนะคะนับว่าเป็นเพลงที่มีเพลงแก้มากที่สุด
มากที่สุดครับ
แล้วอย่างเพลงลูกกรุงนี่มีเพลงแก้ด้วยไหมคะ
ลูกกรุงนี้ก็มีเหมือนกันแต่มีน้อยนะฮะมีน้อยมากส่วนมากจะไม่แก้ตรงๆ
ค่ะ อ่า
จะแก้แบบอ้อมๆหมายความว่าคนละทำนอง แก้แต่เนื้อหาความรู้สึกของอารมณ์เพลงแต่ว่าทำนองไม่ได้ลอกเลียนกันเพราะว่าเพลงลูกกรุงนี่ทำนองจะเป็นครูเพลงอีกคนหนึ่งแต่ง
อ
เนื้อร้องครูเพลงอีกืคนหนึ่งแต่งถ้าจะไปแก้เอาทำนองก็ต้องไปขออนุญาตเจ้าของทำนอง
ม ค่ะ อ
ความยุ่งยากเกิดืขึ้นพ่อค้าเขาเลยไม่เอา
ม อ๋อค่ะเพราะว่าอย่างลูกทุ่งนี่อย่างครูสุรพลก็จะเป็นคนแต่งเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่งเองแก้เอง
ครับแก้เองครับ เว้นแต่ว่าจะให้คนอื่นแก้ก็อนุญาตให้เอาไปแก้อย่างนี้ครับ
อ๋ออ่าฮะแล้วอย่างยุคปัจจุบันล่ะคะยุคอาร์ตเนี่ยค่ะครูจะทันยุคเพลงคู่นะคะคือผู้ชายร้องคู่ผู้หญิงแล้วก็มีบ้างที่เป็นเพลงแปลง
ครับ ครับ
หรือว่าเพลงล้อเลียนแต่เพลงแก้นี่
ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ยุคนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เพลงยุคปัจจุบันนี้มันคือสื่อมันเยอะนะ
ค่ะ
พอดังปุ๊บก็ต้องรีบไปที่อื่นแล้วไม่อยู่ที่เดิมละเพลงต้นที่ดังแล้วนักร้องดังเพลงนี้ปุ๊บต้องอัดเพลงใหม่ติดตามมาแล้ว
อ๋อ
นักร้องแก้ยังไม่ทันแก้เลยเพลงใหม่ออกอีกแล้ว
ค่ะ ออกมาแล้วอ๋อ
<laughs> ก็เลยตามกันไม่ค่อยทัน
ค่ะหรือจะมีก็มีเอามา cover ใหม่ก็คือว่าผู้ชายเคยร้องแล้วเปลี่ยนเป็นผู้หญิงร้องอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะแล้วก็น่าจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยไหมคะเพราะเพลงแก้ก็คือต้องมี
ครับใช่ ผู้หญิงร้องใช่อย่างนี้ ด้วยครับอันนี้สำคัญเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยใช่ครับถ้าจะไปแก้ก็ต้องให้เจ้าของเดิมเขาเป็นคนแก้ให้คนอื่นมาแก้ต้องไปขออนุญาตสิทธิ์ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ทำนองด้วย
ถ้าอยากจะแก้ต้องเปลี่ยนเนื้อใหม่ อืม ค่ะ
ก็ยุ่งยากกับพวกพ่อค้าผู้ผลิตนะเราก็เลยไม่อยากทำกัน
ค่ะ อืม
ครับ
สนุกนะคะครูคุยถึงเรื่องเพลงแก้
ใช่ยังมีเรื่องสนุกอีกเยอะนะ
อีกเยอะเลยนะคะ
<laughs> ยิ่งถ้าเพลงแปลงนี้ยิ่งสนุกมาก
ยิ่งสนุกใหญ่เลยนะคะอย่างที่ครูบอกเมื่อต้นรายการที่บอกว่า
<laughs> ทหารอากาศขาดรักเป็นทหารอากาศขาดเหล้า วังแม่ลูกอ่อนเป็นวังแม่ลูกดอกอะไรอย่างนี้
โอ้โห แล้วแรงๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่ว่าเนื้อหาสนุกนะฟังแล้วขำ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมอะค่ะที่ฝากข้อคิดหรือว่าฝากคำแนะนำมาก็ยังมีมาเรื่อยๆใช่ไหมคะครู
ครับใช่ครับว่าอย่างเช่นวรรคทองของเพลงลูกทุ่งอันนี้ดีมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในเพลงลูกทุ่งจะมีวรรคทองมีประโยคทองซึ่งทุกคนจะจดจำได้ครับ
ค่ะ แล้วก็มีบอกว่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้านักร้องท่านนี้มานานแล้ว
ครับอย่างประกายเพชรสรหงษ์เมื่อ จันทร์ที่แล้วคนโอ้ไม่เคยเห็นหน้ามาตั้งนานแล้วผมว่าภาพที่ได้ตอนนั้นนะขออภัยด้วยมันเบลอไปหน่อยหนึ่งภาพชัดกว่านั้นก็มีแต่ปัจจุบันนี้ประกายเพชรสรหงษ์เป็นมะเร็งที่คอขั้นสุดท้ายแล้วล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขาเคยโพสต์รูปมาให้ดูผมเห็นผมยังตกใจเลยแต่ขอเอากำลังใจช่วยแต่ประกายเพชรสรหงษ์เป็นคนที่ป่วยมานานนะฮะป่วยมา
อืม
4-5 ปีแล้วยังอยู่เท่าทุกวันนี้
ค่ะ อืม
คนอื่นที่ป่วยที่หลังถอยไปทีละคนสองคน
ก็ส่งกำลังใจไปให้
หัวแข็งพอสมควร
ค่ะ
ครับ
ส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากแฟนรายการนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมหรืออยากให้นำเสนอเรื่องอะไรนะคะติดต่อได้ที่ 027902625 ถึง 7 นะคะหรือว่าเขียนมาเป็นจดหมายถึงรายการศิลป์สโมสรสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ก็ได้ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอขอบคุณครูสุรินทร์ภาคสิริค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อะไรก็สวยเพราะคนสวยประจำธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก เขาก็เก๋เลิศลอย คนในกรุงนุ่งยาวสวมรองเท้าสูงจัง คงจะคลังสักวัน ลองไปเดินบ้านฉันไม่ถึงทันตามมา ตกคณะตาลอยดูรึมาถามผู้จี ผู้สีเกินใคร เจ้าชู้บ้านไกลไก่แจ้ ทำมาแลตาปรอยปากหวานจริงคอรูปหล่อ จะมาขอสัมพันธ์เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ดูมาทำ